โอ้นี่ครับผมเพื่อนตอนนี้ผมมาถึงที่ บ้าน ในป่านะครับผม นี่ ของน้องๆนะครับผม บ้านพักกลางป่าครับผม โอ้ นี่ครับผม นี่ ไม่แน่ใจว่าข้างบนยังขึ้นไปได้อยู่ไหมนะ ตรงนี้ก็จะมี ชิงช้าด้วยนะครับผม นี่ โยกได้ด้วยโอ้โห ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแปลงผักนะ นะครับผม นี่ก็จะมีบันไดด้วยนะครับผม นี่โอ้บันไดไม่แน่ใจว่าแข็งแรงอยู่ไหมเนาะ ลองขึ้นดูนะ นี่ครับ อ๋อขึ้นได้อยู่ครับ นี่ครับขึ้นมาข้างบนก็ยังแข็งแรงอยู่นะเพื่อนๆ ที่พักกลางป่าครับผม นี่ มีตะเกียงด้วยนะเพื่อน ก็ประตู จะเป็นที่พักนะครับ สามารถนอนได้เลยนะครับผม นี่ สามารถเข้ามาข้างในได้ ออกไปข้างนอกนะครับผม นี่ ประมาณนี้ครับ ว้าวนี่ครับผม บ้านของน้องๆช่อง Bangwhan นะเพื่อน นี่ บ้านพักกลางป่าของพวกเขานะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงดอกไม้นะครับ แต่เขาก็ไม่ได้มาทำคลิปนะครับตรงนี้นานละ รกมากนะ นี่ข้างในก็ มีเตาไฟด้วยนะ นี่ข้างล่างนี่ก็สามารถ นั่งได้เนาะ นี่โมบายครับผม มีโมบายด้วยครับ นี่ก็จะเป็นบันไดนะครับผม สามารถขึ้นไปดูข้างบนได้นะครับผม นี่เลย โอ้สวยครับผม ทรงสวยงามเลยครับ นี่ สามารถนอนพักได้เลยนะครับผมแคมปิ้งในป่าได้เลยนะครับผม นี่บรรยากาศดีมากๆครับ